โหดมาก
ไหวไหมไหวไหม
ประสบการณ์ครั้งแรกของมีบิวกับพ่อแม็กจะไม่มีวันลืมเลย คือหมามีเข้าห้องน้ำและส่งภาพนี้มา ไม่อยากคิดเลยว่าจะเร็วขนาดนี้ เมื่อ 3 วันที่แล้วเราไปเช็คน้องมา ทุกคนมาฟังพร้อมกันเลย
ก็เนี่ยจากเดิมเนี่ย 4.7 มิลขึ้นมา 8.2 มิล ถุงอย่างที่บอกมันต้องมี ไข่แดงกับหัวใจกับตัวจริงๆ6 บวก 5ก็ควรจะมีหัวใจแล้วด้วยแหละ ก็ดูตกเกณฑ์ไป
คุณหมอคิดว่าไงคะ
แนวโน้มไปทางไม่ดีมากกว่าดี
สรุปแล้วพัฒนาการของน้องตกเกณฑ์ เข้าสัปดาห์ที่ 6 แล้วควรจะต้องมีหัวใจ แต่ใจน้องไม่มาเลย
โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวหยุดยา หยุดยาไป โดยเฉลี่ยสัก 3-5 วันอาจจะเริ่มมีเลือดออกนิดๆแต่ถ้าจะแท้งจริงคือถุงหลุดอ่ะมันจะต้องแบบเหมือนเมนอ่ะนะจะมีเลือดออกเยอะๆแดงเป็นเส้นเป็นก้อนเหมือนเมนแล้วก็มีถุงเล็กๆเนี่ยหลุดออกมาแต่ถุงมันเล็กมากเลยนะมันระดับยังไม่ถึงเซนนึงอ่ะ
ทำครั้งที่ 2 แล้วน้องก็ยังไม่ได้ไปต่อ หลังจากนี้ก็รอให้น้องออกมาเอง แต่ก็ไม่อยากให้ออกเลยอยากให้อยู่กันต่อ แต่เขาไม่แข็งแรงก็อยู่ต่อไม่ไหว เอาเป็นว่าเอาใจช่วยมีบิวให้ผ่านตรงนี้ไปได้ สักวันน้องต้องมาเกาะหมามีแน่ๆแน่ๆพ่อแม่กับมีบิวรอหนูนะจ๊ะ มาเป็นครอบครัวเล็กๆของเรากัน สู้ๆครับ